ก่อนอื่นต้องขอบคุณสาระน่ารู้จากสนุก .com นะคะ เจาะ 5 สาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงเลือกที่จะทนกับรักแย่ๆค่ะ 5 สาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงเลือกทนกับรักแย่ๆ มีดังนี้นะคะ ลองมาเช็คกันดู 1. ไม่อยากเสียดายเวลา เชื่อหรือไม่ว่าสาวๆบางคนยอมทนกับความรักที่ห่วย เพราะเพียงแค่รู้สึกเสียดายเวลาที่คบกันมา ในช่วงที่รักกันย่อมมีความประทับใจหลากหลาย ทำให้ผู้หญิงในกลุ่มนี้ยังคงรู้สึกติดค้างกับความทรงจำเดิมๆ จนไม่สามารถลืมได้ และก็กลายมาเป็นความรู้สึกเสียดายเวลาที่คบกัน ซึ่งจะทำให้เกิดการเลิกลากันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรค่ะ 2. ความน่ากลัวของความผูกพัน ความรักที่เดินทางมาสู่ความผูกพัน ถ้ารักนั้นเป็นรักแบบ toxic ก็จะถือว่าเป็นความรู้สึกที่น่ากลัวมาก เพราะว่าความผูกพันจะเหนือยิ่งกว่าความรัก และกว่าจะรู้สึกตัวอีกทีก็คือการเชื่อมโยงจิตวิญญาณซึ่งกันและกันไปแล้ว ทำให้การเลิกรายากที่สุดในบรรดาสาเหตุอื่นๆเลยก็ว่าได้ค่ะ 3. ไม่ชอบอยู่คนเดียว นี่คืออีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้สาวๆหลายคนไม่สามารถเลิกรากับความรักห่วยๆได้นะคะ คือความรู้สึกกลัวที่จะอยู่เพียงลำพังคนเดียว จากสาเหตุความทรงจำในอดีตเกี่ยวกับครอบครัวที่ไม่ดี มีการถูกทิ้งให้ต้องอยู่ตัวคนเดียวบ่อยๆ เมื่อเติบโตขึ้นมาแล้วก็มีคนรัก จึงกลายเป็นการยึดเหนี่ยวคนรักของตัวเองไว้ เพราะกลัวที่จะกลับไปอยู่คนเดียว จึงทำให้ยอมทนต่อสารพัดเรื่องที่จะเกิดขึ้น ซึ่งถ้ายังไม่กล้าและยังกลัวแบบนี้ต่อไป ก็อาจจะต้องยอมทนไปจนถึงขั้นกลายเป็นภาวะเหยื่อกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ 4. มีความเชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าคุณเห็นสามีภรรยาทะเลาะกัน แล้วทางฝั่งสามีทำร้ายร่างกาย แต่ฝั่งภรรยากลับยังคงทนได้และกลับไปอยู่กับสามีดังเดิม เป็นปัญหาที่วนลูปซ้ำซากที่ตัวภรรยาไม่สามารถแก้ไขได้และไม่ยอมไป ให้รู้ไว้เลยค่ะว่าเกิดจากความรู้สึกที่ฝ่ายหญิงมักจะมองว่าฝ่ายชายจะยังปรับตัวได้สักวันหนึ่ง เรียกได้ว่ามีความหวังแบบลมๆแล้งๆ แม้อาจจะดูว่าไม่น่าเป็นไปได้ แต่ก็ยังคงมีความหวังแบบผิดๆค่ะ 5. ลืมรักตัวเองนะคะ ถ้าคุณรู้สึกทนอยู่กับความรักที่เป็นแบบ toxic ได้ นั่นก็หมายความว่าคุณรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเอง และก็อาจจะกลายเป็นความรู้สึกลืมรักตัวเองไปเลย 100% ค่ะ เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ติดอยู่กับความรักแบบเดิมๆ ทั้งที่รู้ว่าเป็นรักที่ห่วยมาก มักจะถอนตัวได้ยาก เพราะให้ความรักเข้าไปเต็มร้อยแล้ว โดยที่ไม่เหลือไว้ให้ตัวเองเลยแม้แต่น้อยค่ะ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม ดังนั้นสาวๆก็ควรเลือกที่จะมีรักอย่างมีสติ เมื่อใดที่ความรักของคุณเริ่ม toxic หนุ่มคนรักก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงสัญญาณที่ไม่ดี ไม่ควรอดทนค่ะ เพราะอาจกลายเป็นการลุกลามสู่การทำร้ายร่างกายที่จะทำให้สาวๆ ต้องเป็นอันตรายไปด้วย ดังนั้น ถ้ารู้สึกไม่ดี หรือไปกันต่อไม่ได้ แนะนำให้หยุดเพียงเท่านี้จะดีที่สุดค่ะ นำมาฝากสาวๆทุกคนนะคะ สาระดีมีประโยชน์ค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้า ถูกใจอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ